รถยนต์คันนี้นะครับคือ Koenigsegg Gemera นะครับเป็นรถยนต์สัญชาติสวีเดนนะฮะที่บางคนฟังแล้วอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามียี่ห้อนี้อยู่บนโลกด้วยนะครับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ Koenigsegg Gemera นะครับรถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์สมรรถนะสูงนะครับระดับไฮเปอร์คาร์ซึ่งมีกำลังสูงสุดถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แรงม้าเลยนะครับถ้าจะให้ฟังเข้าใจง่ายๆก็คือแรงกว่า Honda Civic หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ยประมาณ สิบ เท่านะทุกคนรถคันนี้เป็นรถยนต์สองประตูนะครับซึ่งมันเปิดแบบนี้ครับ อ่า แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขายังเป็นรถยนต์สี่ที่นั่งนะทุกคนซึ่งทาง Koenigsegg เนี่ยเขาเคลมว่าสามารถใส่ผู้ชายสูงสองเมตรเข้าไปนั่งพร้อมกันได้ในนี้นะฮะแล้วสิ่งที่สำคัญคือในวันนี้นะครับเป็นวันเปิดตัวตัวแทนจำหน่าย Koenigsegg ของประเทศไทยอย่างเป็นทางการครั้งแรกและคนไทยสามารถจองรถคันนี้เป็นเจ้าของได้ในราคาหนึ่งร้อยสิบล้านบาทนะฮะจะมีรายละเอียดอะไรบ้างไปชมกัน เวลาเราเปิดฝากระโปรงมาแบบนี้เราก็จะเห็นเครื่องยนต์ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับตัวรถยนต์คันนี้นะครับใช้เครื่องยนต์สามสูบนะครับ Plug-in Hybrid คือตัวสามสูบสองลิตรตัวนี้สร้างแรงม้าได้ตัวเดียวก็หกร้อยแรงม้าแล้วนะครับแต่ยังมีมอเตอร์ไฟฟ้าอีกสามตัวนะฮะรวมกันได้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แรงม้านะครับซึ่งถือว่าเยอะมากสามารถส่งเราจากศูนย์ไปหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน หนึ่งจุดเก้า วินาทีและไปสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สี่จุดเก้า วินาทีนะครับคือต่ำกว่าห้าวิทุกคนลองนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปแล้วสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนดีไซน์ภายนอกของตัวรถเนี่ยคือรถคันนี้เขาดีไซน์โดยคำนึงถึงเรื่องของ Aerodynamic เป็นหัวใจที่สำคัญมากนะครับเราจะเห็นช่องลมเต็มไปหมดเลยนะฮะด้านหน้าตรงซุ้มล้อตรงฝากระโปรงรถอะไรแบบนี้มีอันนึงที่พิเศษมากคือตรงไฟหน้าข้างล่างเนี่ยตรงนี้ก็มีช่องลมนะครับ Aerodynamic เนี่ยมันยังรวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นใบปัดน้ำฝนอันนี้วางไว้ตรงกลางเพื่อลด drag ที่เกิดขึ้นกับตัวรถด้วยนะครับหรือแม้แต่กระจกมองข้างของรถคันนี้ก็จะไม่ใช่กระจกเหมือนกับรถปกติแล้วเขาจะเป็นกล้องสำหรับส่องด้านข้างของตัวรถแทนนะครับแล้วภายในรถเนี่ยก็จะมีหน้าจอบอกภาพที่ได้จากกล้องตัวนี้คือตัวกระจกมองข้างเนี่ยมันจะเป็นอันอ้วนๆใหญ่ๆใช่ไหมทุกคนมันจะเพิ่มแรงต้านอากาศเข้ามานะครับดังนั้นการที่จะทำเป็นกล้องแบบนี้แล้วมันเป็นแบบเหมือนเป็นครีบแบบนี้มันจะลดแรงต้านอากาศลงไปอีก ถัดมานะฮะที่อยากจะให้ดูคือประตูนะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกคือรถคันนี้เป็นรถสองประตูนะ แต่ว่ากลไกการเปิดประตูของเขามันเท่มากๆเลยทุกคนเวลามันเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนเปิดทั้งประตูหน้าประตูหลังอ่ะคือคนที่เข้าไปนั่งจะสามารถเข้าไปนั่งได้ทั้งเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังนะครับ มันมี detail อย่างหนึ่งที่อยากจะให้สังเกต คือรถคันนี้มันไม่มีเสา B นะครับ หรือ B pillar ที่มันมักจะอยู่ตรงกลางของรถตรงนี้นะครับ เสาอันนี้มันทำให้คนที่นั่งเบาะหลังเนี่ยเข้าออกลำบาก เขาก็เลยใช้วิธีเอาเสา B ออกไปนะครับ แล้วก็เสริมความแข็งแรงของตัวรถด้วยสิ่งอื่นๆแทน โดยรถคันนี้มันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ monocoque chassis หมายความว่าโครงสร้างหลักของรถเนี่ยมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ชิ้นเดียวทั้งคันเลยนะครับ มันจะแข็งแรงมากๆ ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอลองขึ้นไปนั่งบนรถให้ทุกคนดูนะครับ เขาบอกว่าวิธีขึ้นนะฮะ ให้เอาก้นลงไปก่อน เสร็จปุ๊บก้าวขาตาม อ่า เราจะขึ้นมานั่งบนรถแล้วนะฮะ โดยที่เวลาขึ้นมานั่งบนรถเนี่ยอยากจะให้ดูอย่างแรกก่อนเลย คือตัวกล้องที่ติดอยู่ข้างรถที่มันใช้แทนกระจกมองข้างนะครับ คือเขาจะเอาจอมาใส่ตรงนี้กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อใช้แทนกระจกมองข้างนั่นเอง แล้วก็พวงมาลัยรถนะฮะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นี่แหละ รถคันนี้ไม่มีแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ คือไม่มีแบบตัวมิเตอร์วัดแหละ แต่จะเป็นหน้าจออยู่ตรงนี้ทั้งหมดเป็นดิจิตอล และความเจ๋งก็คือเวลาเราบิดพวงมาลัยนะครับ หน้าปัดเนี้ยมันจะบิดไปด้วยนะฮะ เพราะว่าเขามี gyro sensor เพื่อให้มันตรงอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยทุกคนก็จะมีจอ touch screen อันใหญ่ๆ เหมือนกับเบาะหน้ารถคันนี้เวลาเราซื้อมานะครับ เขาจะต่ออินเทอร์เน็ตไว้แล้วนะครับ เราสามารถจิ้มกดดู Netflix อะไรจากในรถได้ รถครอบครัวเป็นไง ภายในรถเนี่ยจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดอย่างหนึ่งคือมีที่วางแก้วถึง แปด อันทุกคน ถามว่าเอาไปทำไมทั้ง แปด อันนะครับ คือคนหนึ่งอ่ะมีเครื่องดื่ม สอง อันไง แล้วร้อนอันหนึ่งเย็นอันหนึ่งก็เลยมีที่วางแก้วมากถึง แปด อันนะครับ ในรถ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แรงม้าราคา ร้อย ล้านคันนี้นะ